สวัสดีครับชาวแคสไมล์ผมวันนี้ผมมา
Citizens are being evacuated as a result of the recent earthquakes.
วันนี้ผมพา cast เกม part สุดท้ายแล้วนะฮะ ลืมบอกชื่อรายการ นะครับ สวัสดีครับชาวเกมเมอร์มีคนชายสไตล์แคสไมล์ครับผมไม่ค่อยแต่งกรขี้เกียจ ขนาดนี้วะเล่นถึงด่านไหนละด่านนี้ด่านนี้ด่านไหนวะเก็บดาว เล่นเก็บดาวไม่ได้เก็บตังค์ นะ อย่ากระตุกอย่ากระตุกวิ่งเลย เอาละครับตอนนี้วิ่งไปแล้ว งานยุ่งแก งานงอก โอ้โหหัวแตก โอเค เน่โอเคโอเค โอเคไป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  ไป เล่นลายเล่นลายเล่นอีกรอบกันไหมน้อง เสียงเกมอาจจะดังก็ได้นะฮะผมก็จะไม่ได้ยินเสียงตัวเองที่พูดไป โอเค โอ้โห เล่นลายเล่นลายตำรวจเล่นลายโหตำรวจมีแบบผ่านในการจับได้ดีมาก อ๋อเหมือนเดิม อะไรมา เดี๋ยวอย่างนี้ไม่ต้องคุยกันแล้วไป โอ้เปิดฉากใหม่ไม่ต้องคุยกันเลยมากโดนละ รอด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 เกือบตาย รอดได้เว้ย ว้าว ชิบหายแล้วไงกู แน่ตรงทันที นะครับตอนนี้นี่ป้าไม่บอกว่ามีด้านหลังคาเพดาน ตลบ ตลบอ้าว ว้าว slow motion เหรอ ไป เอาตอนนี้ เน่ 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 ไม่ต้องทำอะไรมาก เฮ้ย ถึงแล้วใช้เวลาแป๊บเดียว ดูดิได้กี่ดาว1 2 3 4อ่ะก็ยังดีกว่าเมื่อกี้ได้3โหได้ดีเว้ย เอาละ รับไป ไว้ค่อยคุยกัน ไป อาจจะมีเสียงไมค์คัดมั่งก็ได้นะครับขออภัยด้วย โอ้ยตายแล้ว นี่มาค่อยคุยกันหรอกแม่ อะไรวะเล่นทุกท่า ไอ้ส้มไอ้ส้ม เอ้ยติดตามไปดิ อ้ายไอ้ส้มทำให้พลาดเลย ไหนไอ้ส้มเก็บได้ไปแล้วเลย อ่ะ เล่นทุกท่าไม่พาสักทีเนาะ โอ้ยยาก ได้เดี๋ยว เอ้ยไอ้ส้ม เอ้ยโอกาสลุ้นยังมีอยู่ส้ม โตมากว่าไอ้ส้ม ไอ้ นี่ นี่ นะครับตอนนี้ติดตามไอ้ส้มได้แล้วตอนนี้ครับลุ้นเอ้ย ส้ม โอ้โหเต็ม เราก็นึกว่าจะรอด นะครับตอนนี้ อ้าว ยังโดนเหรอ โอ้แพ้แล้วแพ้แล้ว เอาละฮะตอนนี้ ดูก่อน แน่ใจวัตถุดิบโอ้โห โล อ้าวตายซะงั้น ตีลังกาก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห ยก เกินเดี๋ยว คือมีเสียงห้องตรงท็อปก็ขออภัยด้วยนะ ชอบจะขึ้น รอดแล้ว ขออภัยด้วย คืน ตอนนี้ก็รอดมาแล้ว เกิน คืน ไป รอดแล้วพอ โอ้เหมือนเดิมเล่นด่านนี้ไม่เหมือนอะไรนุ่มเลย เอ้ย ได้เฉยเลยอู้ได้ด่านใหม่ดีใจสบายเชิด ดาวน์โหลดดิ้งโกดด้วยชิบหายแล้วไง ตรงนี้ก็จะว่าจะเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะ ด่านอะไรวะเนี่ยโอ้โหเล่นยากชิบหายเลย อ้าว ยากจริงนะเนี่ย โหยากอะ โหยากนะเนี่ย มันต้องใช้การเกี่ยวขั้นสูง อ๋อ นี่โอเค อุ้ยเมื่อกี้ทำได้แล้วอะ อ๋อต้องไปเล่นเครื่องตรงนี้เหรอ โอ้ยากไปไหมบางที อุ้ย โอ้ยากจริงๆ รอแล้ว รอแล้วอ้าวตรงนี้เหรอ ยังไงอ่ะ อ๋อไปอย่างนี้เหรอ ไปตาม อ่ะ อะไรวะ โอ้โห อ๋อให้ลงด้านล่างก็ไม่บอกเลยนะ โอเค โอเคเก็บตังค์มาได้แล้ว หลายดอกนี่ โอ้ยมันยากจังอะ อ่ะ เพื่อ อ่ะ ตอนนี้ก็รอบแล้ว หนึ่งสองสาม แต่เอาตะกุยตะกายยังไม่รอดเลยเนี่ย โอ้ยไม่ต้องตะโกนเลย แม่โอเค อย่างนี้แหละเรียกว่าตระกูลแท้ๆอย่างนี้ เกือบล้มอ่ะ โอ้ได้80 บาทได้ด่านใหม่อะ ได้ด่านใหม่หรือได้ด่านเก่า อ่ะไม่ได้เล่นเลยโดนละ เออเจ๊ โอเค มันก็ขี่ได้ทุกที่นะพี่อ่ะ โอเคตอนนี้ขี่ไปเรื่อยๆฮะ อ๋อ ไปถึงแล้ว โอ้ตกเนี่ยที่ไม่ก็ ตอนนี้แหละที่ไม่กระจาย โอ้โหหัวแตก เออไปโอ้โหยากแล้วทำไมมันกูผ่านได้แป๊บเดียวอ่ะ ไม่ถึงไหนเลย นี่โอเค โอ้ย โอ้ รอด เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้ฮะ โอ้ย นี่ นั่นแหละครับแล้วว่าปรากฏการณ์การเล่นสไลเดอร์ครั้งใหญ่ ได้89 ดาวอุ้ยเลยแค่2 ดาวขอได้ไหม ด่านเนี้ยไม่ได้ตังค์สักบาท2 ด่านเนี่ย โอ เคเราเดียวเนี่ย โอ้โหเล่นอะไรดีวะ เนี่ยมีด้านเนี้ย เอาด้าน ขอแค่ด่านเดียวละโอเคด่านเดียวพอ ไป ตอนนี้ frame rate ตก frame rate เริ่มตกเหรอ ไอ้โอ้มันเกิดเฉยรอบไหม เออเนี่ยแหละผ่านแล้ว ผ่านตั้งหลายรอบ ตรงนี้ละกัน อ่ะ ไม่ได้ด้วย โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้อยไม่ไหวฮะ โอเค โอ้แมนมีแมนด้วย นี่ลงละ โอเค นี่นะ นี่โอเคเขาต้องทุกอย่าง เนี่ย อ่ะ นี่โอเค เอาได้ตังค์เอาทำไมอ่ะ โอ้ได้แค่นี้มาเว้ย นี่โอ้ ถึงแล้ว โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะฮะก็ขอจบแล้วกันเลิกเล่นละ ก็ขอจบคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะถ้าชอบมากๆก็กด subscribe ถ้าอยากรู้ผมเคยเกมอะไรต่อไปก็มาดูได้นะฮะบาย